สวัสดีค่ะทุกวันไปกับพัชรีค่ะ อันมื้อนี้เฮามาเที่ยวกันค่ะ ออกมาเที่ยวป่า อันนี้กำลังสิเข้าไปถนนนี่ มานอนค้างคืนค่ะ นี่เป็นบ้านที่เช่ามาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เฮากำลังขึ้นไป โอ้ยปานขึ้นเขา เฮากำลังขึ้นเขาก็สิอยู่ประมาณ อัน Have a dog นี่ จากซิดนีย์มาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
I just don't know if that's the place or
Yeah, this place. Hello. โอ้มีหมาพร้อม
that's the, that's the house.
That's the house.
Okay.
Yes. Oh, that's nice. โมโมเขามากันแล้วนะคะ
So it wasn't him.
<laughs> Hi.
<laughs>
Brown brother.
<laughs>
We'll actually take a picture with the cam.
I'm the video.
Oh, the video! I <laughs> did. The the chook's name is Frank.
The Friends.
Frank.
<laughs> Look at that. Wow,
Hey, little girl.
what's that?
Hello.
What's that? Oh my gosh.
Hello. Oh my God. Hello. Hey. Hey, little girl.
It's so exciting.
Hello. Very excited, hey?
Let's come here. Come.
There is, there is.
You. Oh my God. Hello. Hey. Hey, little girl.
It's so exciting.
Hello. Very excited, hey?
Let's come here. Come.
There is, there is.
You.
Why her voice is same like the fox. It's a wild dog.
Let's see if she plays with this. Louis!
Louis. Oh my.
No, this is too big.
Yeah, too big.
No, don't scare the dog, please.
You like this?
No. Hello.
Oh.
Hello.
เดี๋ยวนั่งเล่นค่ะ นั่งเล่นจะข้าวหนึ่งถ้าเบิ่งหมู่หมู่เขาเจ้า เล่นกันก่อน
Bro, we can't even make it close.
นี่
Yeah, I know. That's what I'm saying.
เบิ่งหมู่หมู่เขาเจ้าเล่นกันก่อน นี่เป็น holiday นะคะ บ้านพัก holiday ที่ว่ามาพักกัน อ่า จองผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะสิมีเจ้าของบ้านเฮ็ดบ้านไว้ หรือไม่ก็มีบ้านเหลือที่แบบเขาบ่ได้อยู่เขาก็ปล่อยให้คนเช่าแล้วก็
That's what I'm saying.
โฆษณาทางอินเทอร์เน็ตนะ คะ
It's more difficult than it looks, definitely.
ปล่อยให้เขาเจ้านั่งเล่นกันอยู่นี่
Right.
แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในบ้านค่ะ บรรยากาศในบ้านสามารถใช้ได้เบิดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็ return คืนเบิดซุอย่าง นี่คืนเขาเบิดซุอย่างนี่ค่ะ แล้วก็โต๊ะอาหารกับข้าวกับน้ำของเครื่องๆนี่เตรียมมาเอง แต่ว่าไข่ของทางฟาร์มมีให้นะคะ ไข่ทางฟาร์มเขามีให้ค่ะ นี่เพิ่นเลี้ยงไก่เพิ่นเลยเอาไข่ให้แล้วมีถ้วยมีชามนี่ บริการเจ้าของ แล้วก็ล้างเก็บไว้คือเก่านะคะ แล้วก็เครื่องปรุงมีจักหน่อยค่ะ มีชา มีน้ำมัน มีพริกไทย มีพุ่นน่ะ วินิกอก วินิกานมเนมมีให้เบิดถ้วยชามเจ้าสิปรุงหยังเฮ็ดหยังมีเบิดนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของบาร์บีคิวเพราะว่าเขามีบาร์บีคิวให้เฮาค่ะ แต่ว่ากับบริการเจ้าของแล้วก็ล้างคืนเขาถ้วยชามน้ำมะกรนี่ช้อนส้อมนะคะ อันนี้บ้านในป่าเด้นี่ นี่เฮ็ดไว้ให้คนเช่าฟอยเฟยครบ คือเหมือนเฮาอยู่บ้านล่ะค่ะ มีของทุกอย่างครบอยู่บ้านนะคะ แล้วก็แก้ว ผู้ใดอยากกินวอกกินไวน์จั่งซี้ค่ะ มีไมโครเวฟให้นำนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาด ถ้าเกิดเราทำความสะอาดแล้วเราเปื้อนเราก็เขาก็ทำความสะอาดเองนะคะ แล้วก็มีหม้อให้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ โอ๊ย ลืมเอาข้าวมา นี่ค่ะ เครื่องปิ้งขนมปัง แล้วถัดมาอีกจักหน่อยสิเป็นที่นอนนะคะ นี่เป็นที่นอน ที่นอนห้องแรก นี่ นี่ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันเลย ห้องน้ำนะคะ นี่ห้องอาบน้ำค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็เลี้ยวเห็นเป็นบรรยากาศข้างนอก โอ้ย ตื่นขึ้นมาคลี่ได้อย่างนี้เลย ขี่แบบว่าบ่ต้องย้านเหม็นใส่เจ้าของ <laughs> อันนี้พัชรีของเราค่ะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไป ปล่อยให้ซุมหมู่นั้นนั่งหัวเราะกันอยู่ตารางก่อน มันเหมือนไปย่างป่ามา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน สามารถใส่โทรทัศน์ได้ สามารถเอาแนวมาจอยกับคอมพิวเตอร์เจ้าของได้นะคะ เขามีให้บริการแล้วก็เป็นที่นอน เตียงแรก มาจากคนก็สร้าง แจ้งเขานะคะ นี่ นี่ก็เป็นห้องนอนคือกัน นี่ค่ะ ห้องนอน อันนี้สามารถเบิ่งดาวได้เพิ่นมีให้พร้อมเบิ่งเตี้ยเจ้าของบ้านเพิ่นซื้อมา แล้วก็ตั้งไว้นะคะ ผู้ใดอยากใช้ก็ใช้นี่ แล้วก็ห้องไผห้องมัน เตียงไผเตียงมันจับจองกันเอาเอง นั่งโซเลกันเอาเองนะคะ เบิดแล้วค่ะย่างลงไปบัดนี้ ถามว่าเช่าต่อคืนนี่ค่ะ แพงบ่ก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะคะ แต่ว่ามากันกับหมู่หลายคนแบบนี้ก็คือ หารกัน หารกันนะคะ หารกันปุ่น อันผู้สาวผู้หนึ่งเพิ่นนอนเพิ่นนอนสมาธิ ฝั่งพุ่นก็เป็นผู้บ่าวของเฮานะคะ นี่ ข้างๆบ้าน ค่อนข้างสิเป็นบรรยากาศที่สวยงามค่ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาสดชื่นท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ซึ่งคนเมืองอย่างพวกหมู่ๆเขาเนี่ย เขาบ่มีโอกาสที่สิได้แบบนี้ตื่นขึ้นมาไปเฮ็ดงานในออฟฟิศตื่นขึ้นมาไปเฮ็ดงานออฟฟิศกลับมานะคะ เขาบ่ค่อยที่สิมีโอกาสหรือเวลาที่สิได้ออกมาเที่ยวจั่งซี้มิฉะนั้นเขาก็มีแบบว่าหลายหม้องค่ะที่เป็นบริการแบบว่าบ้านอยู่ในป่าในเขาแบบนี้นะคะ ให้บริการ เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซนพู้นค่ะ โซนที่มีสวน นี่ ลงไปพู้นก็ได้แต่ว่าบ่ทันได้ไป โอ้ยมีไก่พร้อม นี่ค่ะเพิ่นปลูกเบิดซุแนว ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกบักพริก ไก่ บักเขือเทศ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนเพิ่น นี่ไก่ออกมาเองเข้าไปเอง กุ๊ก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 ไก่เป็นไก่พันธุ์ค่ะ สีดำดำโอ้ยมีฮอดผักขม เนี่ยผักขม ผักขมเนี่ยเอาไปลวก หาทางออกกับเพิ่นนี่ นี่นะคะ เข้าไปทางในสิมีหยัง เราบ่ได้เข้าไปดอกค่ะ สวนเพิ่นบ่กล้าละล่วง ข้างเทิงก็สิเป็น อ่า ปลูกต้นพลัมนะคะ ต้นพลัม ต้นแอปเปิล แล้วก็มีบักนาว มีมะเขือเทศ มีฟักทอง มี อ่า บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลี แล้วก็มีต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะ หลายอย่าง โรสแมรี่ กับข้าวพุ่น หน่อไม้ฝรั่งจั่งซี้เต็มไปเบิดนะคะ เราบ่สามารถเข้าไปได้ เพิ่นอนุญาตอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าอั่น <laughs> บ่ย้านหมู่เพิ่นว่านะคะ ก็เลยบ่อยากเข้าไป นี่ก็เป็นบักอึค่ะ บักอึ นี่ บักอึนี่นะคะ โอ้ รู้สึกว่าที่สิเป็นต้นผักชีลาวเลยนี่ หอมๆเนี่ยแม่นบ่ ดมสิ อืม บ่แม่น นี่เป็นต้นอิหยังวะ หอมๆคือหน่วยแฮกนี่ล่ะ หอมๆคือหน่วยแฮกนี่ค่ะ มะเขือเทศเต็มเลย หน่อไม้ฝรั่งก็หลายหลายเด้อล่ะ บ่กล้าเว้าแรงค่ะ เกรงใจเจ้าของบ้านเพิ่น กล้าเว้าแรง นี่เฮามาส้มกันเกือบบ่ได้ใส่นะคะ บ่กล้าเข้าไป อันนี้ โอ้ บักอือ <laughs> บักอือด้วยบักใหญ่หนึ่ง พี่ อื้อหน่วยใหญ่แฮงค่ะ นี่ นี่นะคะ โอ้ ไก่ นี่ค่ะ เอาไล่ๆกันละสูบ่มีหยังให้กินดอก นี่ฝั่งพุ่นก็ต้นแอปเปิลค่ะเพิ่นปลูก เอาหมอนี่แล่นมากัดดากเด้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นคล้ายๆบักซุอันบักอึ แต่ว่าเป็นคล้ายๆบักอึอ่อน ต้นซูกินี่ องุ่นนะคะทั้งเทิงนั้นเป็นองุ่น ตรงนี้เป็นแอปเปิล ปลูกเบิดซุอย่างตัวละนี่เนาะ ตัวนี้เป็นฮังไก่ค่ะ แล้วก็ของที่เพิ่นปลูกไว้ใน greenhouse greenhouse คือว่าสวนผักปิด สวนผักปิดไว้ให้แบบว่า อันนี้หน้าหนาวมามันบ่ตายนะคะ แอปเปิลหลายหลายต้นมันเด้ แต่ว่าบ่มีหน่วยเด้ นี่ค่ะ นี่ก็แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล นี่ อันนี้โอ้ยใบผักขม พี่ผักขมผักขมเต็มเลย นี่ก็ผักขมค่ะ อยากลวกเนาะ แต่บ่กล้าเก็บของเพิ่น อันนี้ก็ผักขม มีต้นหน่อไม้ฝรั่งเต็มเลยค่ะ นี่ เบิดแล้วค่ะย่างชมเฮือนที่ว่าเรามาเที่ยวกันสักครู่ โอ้ย เก็บอันนี้จักหน่อย หอม <laughs> เก็บเอาอันนี้จักคำเก็บเอาผักกะแงะ อัน เป็นจั่งใดคะบรรยากาศเที่ยวบ้าน ตัวนี้เอิ้นว่าอัน Holiday House ค่ะ Holiday House เอิ้นว่า Airbnb เนาะ เขาเอิ้นกัน คือแบบว่าบ้านคนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นนะคะ เพิ่นก็สิ อ่า จอย จอยในอินเทอร์เน็ตแล้วคนก็สิไป จอยในอินเทอร์เน็ตแล้วคนก็สิไปเช่าไปหยังจั่งซี้นะคะ คือสั่งหมวกพวกทุกข่อยมาเช่านี่ เนี่ยห้าหกคนเจ็ดคนจั่งซี้มานั่งกันอยู่นี่นะคะ แล้วก็มาเช่าแล้วก็กลับบ้านเจ้าใหม่ก็มา มื้อใหม่เจ้าใหม่ก็มา มื้อใหม่เจ้าใหม่ก็มาจั่งซี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าทุกวันไปกับพัชรีพ้อกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าหยังเขาเจ้าสิไปเฮ็ดแนวกินแล้วสิไปกินข้าวนำเขาค่ะ เพราะก้อยบอกใกล้สิได้ใกล้ได้กินข้าวแลงแล้วนะคะ สิไปจอยกันกับหมู่ก่อนเดี๋ยวเราสิมีคลิปมาต่อๆกันอีกอยู่นะคะ พ้อกันคลิปหน้าทุกวันไปกับพัชรีฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย